สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมวยมีข้อมูลดีๆนะคะ ที่เกี่ยวกับประกันสุขภาพมาฝากค่ะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปนะคะ เราห่วงใยนะคะในสุขภาพของท่าน ผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับคนที่อยากมีตัวช่วยในการดูแลสุขภาพค่ารักษาพยาบาลที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต เรามาดูกันนะคะในแผนประกันสุขภาพนี้ครอบคลุมอะไรบ้างนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้มีชื่อว่า เฮลท์ฟิต 99 รีฟัลด์ พลัส ค่ะ มีจุดเด่นตรงที่ช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาล ทั้งค่าห้องพัก ค่ารักษา ค่าผ่าตัด แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ โดยสัญญาเพิ่มเติมนี้นะคะ มีให้เลือกทั้งหมดเนี่ยในคลิปนี้คือ 3 แผนหลักนะคะ โดยจะแบ่งตามค่าห้องพักที่เราต้องการได้แก่ค่าห้องพัก 1,700 บาท ค่าห้องพัก 2,200 บาท แล้วก็ค่าห้องพัก 2,700 บาทต่อคืนนะคะ ซึ่งค่าห้องนี้นะคะจะส่งผลต่อความคุ้มครองอื่นๆด้วยนะคะ เช่นค่ารักษาพยาบาลทั่วไปแล้วก็ค่าผ่าตัด ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าเลือกค่าห้อง 1,700 บาทนะคะ ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลก็จะเริ่มต้นที่ 15,000 บาทต่อครั้งนะคะ และถ้าเลือกค่าห้อง 2,700 บาท ความคุ้มครองก็จะเพิ่มเป็น 25,000 บาทต่อครั้งนั่นเองค่ะ ยิ่งค่าห้องสูงนะคะ ความคุ้มครองก็จะยิ่งครอบคลุมเยอะขึ้นค่ะค่าเบี้ยประกันเป็นอย่างไรนะคะ หลายคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ แล้วค่าเบี้ยประกันล่ะ ก็จะตามภาพนี้นะคะ หลายคนก็อาจจะสงสัยค่ะว่าค่าเบี้ยประกันเนี่ยมันจะแพงไหมนะคะ ก็ขออธิบายให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ถ้าคุณลูกค้าอายุ 50 ปี แล้วก็เลือกค่าห้องเนี่ย 1,700 บาท ค่าเบี้ยประกันก็จะอยู่ที่ประมาณ 16,928 บาทต่อปีนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเริ่มทำตอนอายุ 60 ปีนะคะ ค่าเบี้ยก็จะสูงเพิ่มขึ้นเป็น 23,722 บาทต่อปีค่ะ เพราะว่าอายุที่เพิ่มขึ้นก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของสุขภาพที่มากขึ้น หรือมีโอกาสที่จะเข้าโรงพยาบาลสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ จุดเด่นที่น่าสนใจของสัญญาสุขภาพตัวนี้นะคะ จุดเด่นของประกันนี้ก็คือ อย่างแรกเลยนะคะ คือความคุ้มครองที่ครอบคลุมทั้งค่าห้อง ค่าผ่าตัด และการรักษาโดยวิธีสเต็มเซลล์ค่ะ สูงสุดนะคะ ให้ 300,000 บาทตลอดสัญญาค่ะ อีกทั้งยังมีวงเงินสำหรับการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉิน แล้วก็การผ่าตัดเล็กๆค่ะ โดยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ใครบ้างที่เหมาะกับสัญญาสุขภาพตัวนี้ สัญญาสุขภาพนี้นะคะเหมาะสำหรับใคร ขอแนะนำนะคะว่าสำหรับคนที่อยู่ในฐานะ เป็นลูกนะคะ เป็นลูกๆอะค่ะ ที่อยากจะดูแลคุณพ่อคุณแม่เนาะแล้วก็ต้องการใช้สิทธิ์ลดหย่อนประกันสุขภาพบิดามารดานะคะได้สิทธิ์คนละ 15,000 บาทเลยนะคะ หรือผู้สูงอายุนะคะที่อยากจะวางแผนสุขภาพของตัวเราเองอย่างมั่นใจนะคะก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในอนาคตแล้วก็ไม่ต้องไป พึ่งพาลูกหลานด้วยนะคะไม่เป็นภาระให้กับลูกหลาน ก็จะขอสรุปดังนี้นะคะ สรุปง่ายๆก็คือประกันสุขภาพเนี่ย เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่ดีสำหรับคนที่ต้องการความอุ่นใจในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะสามารถเลือกแผนที่เหมาะสมกับตัวเราเองได้แล้วก็เบี้ยประกันเนี่ยก็ไม่ได้สูงจนเกินไปค่ะใครที่สนใจนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือขอคำปรึกษา ทัก มาได้นะคะ พวกเรายินดีให้คำแนะนำทุกขั้นตอนเลยค่ะ คุณลูกค้าลองคิดดูนะคะว่าถ้าวันหนึ่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะต้องนอนโรงพยาบาล ถ้าเรามีสัญญาสุขภาพตัวนี้ค่ะ มันจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋า ของเราได้มากแค่ไหน บางทีนะคะค่าห้องคืนละ 2,700 บาทเนี่ยอาจจะดูสูงนะคะ ในส่วนของเบี้ยประกันนะแต่ถ้าคิดถึงความสบายใจเนี่ยแล้วก็การดูแลที่ได้รับ ก็คิดว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากนะคะ สุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้จนจบ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการตัดสินใจ ของคุณลูกค้าและหากสนใจนะคะติดต่อหรือสแกน QR Code มาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ